แพร่ข่าวออนไลน์สื่อออนไลน์ของคนแพร่ น้ำหนักเยอะเป็นเหตุขึ้นติดพัดลมขาบันไดงอพับชำรุดตกมาสลบบาดเจ็บ เมื่อเวลา 16:30 น.วันที่ 18 เมษายน 2565 เกิดอุบัติเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นเมื่อศูนย์วิทยุนเรนทรสายด่วน 1669 รับแจ้งเหตุคนตกบันไดลิงเรียกไม่รู้สึกตัว เหตุเกิดที่หน้าวัดปทุมหมู่ที่ 11 ตำบลเหมืองหม้อ อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ จึงประสานรถกู้ชีพโรงพยาบาลแพร่ออกรับผู้ได้รับบาดเจ็บ พบว่าบ้านเกิดเหตุอยู่หน้าวัด ภายในบ้านพบร่างนายสมชายหรือช่างสมชาย อายุ 48 ปี เจ้าของบ้านสภาพนอนหมดสติ มีบาดแผลที่ขมับขวาและข้อมือขวาผิดรูป จึงได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นจนสามารถลืมตาได้ก่อนจะนำขึ้นรถส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลแพร่ ตรวจสอบที่เกิดเหตุพบบันไดลิงแบบพับได้ล้มอยู่ สองขาด้านล่างงอเข้าหากันเพราะรับน้ำหนักมาก จากการสอบถามคนในบ้านทราบว่าช่างสมชายได้ติดตั้งพัดลมใหม่ที่หน้าบ้าน โดยทำเองหมดเพราะเป็นช่างรับเหมา ระหว่างที่ขึ้นไปขันน็อตพัดลมโดยใช้บันไดลิงขึ้นไปสูงประมาณ 2 เมตร ปรากฏว่าขาบันไดลิงชำรุด เพราะช่างสมชายมีน้ำหนักตัวถึง 90 กว่าเกือบ 100 กิโลกรัม จึงทำให้ขาบันไดพังจนเจ้าตัวตกลงมาได้รับบาดเจ็บดังกล่าวสำหรับอุบัติเหตุในครั้งนี้เป็นอุทาหรณ์ให้กับหลายๆท่านให้ระมัดระวัง หากจะขึ้นที่สูงด้วยบันไดก็หาแบบอย่างดีมีคุณภาพ และต้องเหมาะสมกับน้ำหนักตัวของเรา และการทำงานบนบันไดจะให้ดีต้องมีเพื่อนช่วยประคองบันไดในขณะที่ทำงานด้วย ไม่เช่นนั้นอาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้ค่ะ
นี่จะได้มุกมาได้ ต้องไม่กับมึงเขียนนั้นตั้งมือ รับเหมาอยู่ด้วย